ใครก็ได้หยุดพวกเขาทีท่านสู้มาพอแล้วนะ มันรู้ผลแล้ว พอได้แล้วนะ ในตอนนั้นเองเหล่าลูกๆของเขาได้จมสู่ห้วงแห่งความสิ้นหวัง บิดาของมนุษย์ก็ได้เข้าสู่ห้วงแห่งความคิด เอ้ย ข้างนอกนั่นมีเสียงเด็กๆกำลังร้องไห้ ไม่เป็นไรหรอก อย่าร้องไปเลยนะ พ่อจ๋า พ่อมาเพื่อปกป้องลูกๆแล้วนะ จัดการทุกคนที่คิดจะทำร้าย ในวินาทีนั้น อดัมได้คว้าหนทางสู่ชัยชนะของเขาเอาไว้ เฮ้ย อะไรกัน จับได้แล้ว เจ้านั่นกำลังยิ้มอยู่ มันรับการโจมตีเพื่อจับตัวท่านซุส เจ้านั่นเสียสติไปแล้วนั่นแน่
I want you here with me. I know that you love
โดยที่ไม่รู้ตัวผู้ชมทั้งสองฝ่ายนั้นได้เงียบสงบลง ในวินาทีที่ทุกอย่างนั้นเงียบสงบลง มีเพียงแค่เสียงของกล้ามเนื้อและการกระทบกันของกระดูก เสียงเหล่านั้นกึกก้องไปทั่วลานประลอง จนกระทั่ง ในที่สุดเสียงนั้นก็ได้หยุดลง ทะทะทะพระบิดาแห่งจักรวาลท่านซุสได้คุกเข่าลงไปแล้วอืมท่านซุส ได้ได้ยังไงกัน ท่านซุส
มันจบแล้วล่ะ
ฮะ โอ้ สุดยอดไปเลยท่านพ่อ เขา เขาตายแล้วอะอดัมมนุษย์คนแรกเสียชีวิตแล้วครับ
เฮ้ยเพิ่งรู้ตัวกันเลย
หา
เขาตายไปสักพักแล้ว ก็ก่อนที่ข้าจะล้มลงแล้วนะ แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังไม่ยอมล้มลงไป ไม่สิ จะพูดถูกก็คง แม่ตัวจะตายไปแล้ว เจ้าหนูนี่เขาก็ยังยืนหยัดสู้ต่อไป เฮ้ย เจ้าหนู ดูเหมือนว่าแกจะทำให้ตาแก่คนนี้นั่งหมดสภาพได้เลยนะ แกเป็นคนสุดยอดไปเลยละ ช่างน่าเสียดาย ถ้านี่เป็นศึกการดวลความอดทนแล้วก็นะ ข้าคงยอมให้เจ้าไปแล้วละ
ศึกที่สองของแร็กนาร็อกจบแล้ว ผู้ชนะได้แก่เทพซูส ซุสปะทะอดัมระยะเวลา เจ็ดนาทีสิบสามวิ ถ้าเผด็จศึกมาตรงผู้ชนะเทพซุส
That your love is gone.